สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายเช้าวันศุกร์ครับผม นี่ครับ วันนี้ก็มาตัดบาลีต่อครับผมนี่ นี่ครับ ได้สี่ห้าบล็อกแล้วเช้านี้ นี่ครับ เต็มบล็อกเหลืองน่ากินเลยครับผม นี่ครับ ป่าบาลีต้นเตี้ยครับผม เพิ่งปลูกได้ 2-3 ปีครับเนี่ย เพราะว่าเอาหน่อมาปลูกครับผมนี่ หน่อก็ใหญ่แล้วครับ แต่เป็นหน่อมากก็ลำต้นก็ติดหมากออกลูกแล้วครับผม นี่ครับผม บรรยากาศสวนบาลีครับผม นี่ครับ ค่อยเลือกตัดเอาครับผม มันแก่บ่พร้อมกัน เหลืองบ่พร้อมกัน สองสามมื้อมาตัดเอาคันนึงครับผม นี่ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบที่นี่แหละครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ครับ สวัสดี